สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานรัสเซียอีกตามเช่นเคยนะคะ ค่ะพี่น้องหลังจากที่ยาไปร้านค้าใกล้บ้านมานะคะ พี่น้องยาก็ได้ส้ม แล้วก็มันฝรั่ง เนื้อวัวบด แล้วก็เนื้อวัวธรรมดานะคะ แล้วก็มีเค้กด้วยนะคะ พี่น้องคะค่ะ วันนี้ยาก็จะมีเมนูมานำเสนอเป็นข้าวผัดไข่ใส่ไส้กรอกให้น้องอาตุ๊ดกินไปโรงเรียนในตอนเช้านะคะ ค่ะพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมคะ ช่องอีสานรัสเซียขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดกันเยอะมากเลยค่ะ พี่น้องคะยังไงก็ระวังตัวกัน กินน้ำอุ่นนะคะ พี่น้องกินน้ำอุ่น น้ำมะนาว น้ำร้อนใส่มะนาวเยอะๆอย่างนี้นะคะ พี่น้องกินเยอะๆนะคะ น้ำอุ่นนะคะ เพื่อรักษาสุขภาพของเรา ค่ะ พี่น้อง อยากขอ ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอีสานรัสเซียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ไปทำกับข้าวกันเลยค่ะ พี่น้องคะขอบคุณมากค่ะ ก็ใส่ไส้กรอกลงไปนะคะ ฮอทดอกนะคะ ยาก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ ถ้าเป็นข้าวบ้านเรานะคะ ร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็จะเละนะคะ ยาก็จะเหลือไว้ครึ่งนึงไว้ยายกินกับปลาร้านะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ แล้วก็ผัดนะคะ อ๋อ สตอยเด้อลูกเด้อ สตอยเด้อหมูตัวดำนะ ใส่ซอสค่ะ อันนี้ซอสของประเทศรัสเซียนะคะ แล้วก็เป็นซอสอีกตัวหนึ่งนะคะ รสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็เกลือนะคะพี่น้องขา แล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ ชงค่ะพี่น้องค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ ผักมาทั้งสวนนะคะพี่น้องค่ะ ขาดอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะ มะเขือเทศค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมน่าอร่อยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนข้าวผัดบ้านเรา แต่ขาดอย่างเดียวนะคะ สีสันจากมะเขือนะคะ มะเขือเทศนะคะ ค่ะ แค่นี้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะพี่น้องค่ะ ปิดไฟแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวก็จะไม่เละนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวรัสเซียนะคะพี่น้องค่ะ นะคะ ไม่เละเลยนะคะ พอดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้ยาก็จะมาตอบคำถามนะคะหลังจาก
Мама, смотри, это самое.
ที่ยามีเวลาว่างนะคะครับผมอืม
Смотри.
นะค่ะหลังจากที่ยามีเวลาว่างมาตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องนะคะหลังจากที่ถามว่ายามีลูกทั้งหมดกี่คนนะคะ ยามีลูกทั้งหมดสองคนค่ะพี่น้องคะชื่อน้องเตชินแล้วก็น้องอาตุตนะคะส่วนน้องเตชินอยู่ที่ไทยกับพี่ชายและพี่สะใภ้นะคะส่วนยาก็ส่งค่าเลี้ยงดูและก็ค่าขนมสลับปรับเปลี่ยนกับพ่อน้องเตชินนะคะ แล้วก็ถามว่าทำไมไม่เอาน้องมาอยู่ด้วยนะคะคือน้องไม่มานะคะส่วนคุณแม่ก็อุ่นใจที่น้องอยู่ที่นู่นนะคะพี่น้องคะส่วนตอนนี้ยาก็ยังอาศัยอยู่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะส่วนบ้านที่คุณปู่คุณย่าเคยให้นะคะก็ให้เป็นเรือนหอของพี่สาว รามินนะคะเราก็ต้องอยู่ที่บ้านใหญ่กับคุณปู่คุณย่านะคะแต่ตอนนี้ก็มาทำงานกันค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงซะ
Змея.
ซิมิยา
А забо?
จับบ่เอาให้ฉันเลยจับเบิ้ง
На,
จับเบิ้งเอา
на,
จับเบิ้งนะนะนะ
на, на.
โอ้ย หนูตกใจดีดิค่ะพี่น้องค่ะ
Ты закрыла.
แม่ทำใจท่านใดๆลูกเอาไม่เอา ไม่ไม่ให้แม่ทำใจเบิ้ง
Ну, давай.
แล้วมี
Не, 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 не хочу, не хочу.
เอาไว้เอาไว้โอ้ขอบคุณค่ะคุณสามีเอาสมมา ให้เนาะค่ะ
Я не хочу.
เอาสมมาให้คุณภรรยา
Мама.
เอาเอาว่างอันนี้ก็นะเอาเอาแม่จับเบิ้งเนี่ยจับอีกเนี่ย
Мама.
เอาเอาเอาแม่ทำใจอีกรอบนึงโอ้ยโอ้ยหางมันก็เป็นได้สั้นลูก
Давай.
หางมันก็เป็นได้สั้นเอาไปเอาไป
Мама, только
มึงเนี่ยจับมึงเนี่ย
куда мне упали, хорошо.
อนุญาตอีหลีดิค่ะพี่น้อง มึงมึงมึงเฮ้ย
Мама, ты чужая,
อืม
на, держи.
เนี่ยตู่คือแม่ว่าเอาไปไว้ซะแม่เหงื่อแตกแล้วลูกแล้วแม่ตกใจแล้วลูกเอ้ย อัน หนูสิเป็นคนยันขี้ไก่เดือนเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็งูนิดหน่อยนะคะแต่ว่าขี้ไก่เดือนน่ะยันหลายค่ะหลายแน่อืมเนี่ยมันไอ้กวนแม่สันไอ้กวนเนี่ย อืม เอานั่งดีๆนะเอาเอาเอาสมให้แม่กินได้แล้วสมไหมจับสมจับสมให้แม่กินได้แล้ว เอาสมให้แม่กินได้ ป้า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 แกะสมให้เราเอาตัวเอาให้แม่กินตลอด เอาเอาเอาถึงตาแม่เด้อถึงตาแม่มึงนะ เนี่ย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 ถึงตาแม่โอ้เอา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 ส่งอีกนะ อืม
เอา เฮ้ย
อ่ะป้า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 กินบ่มัน ป้าป้ากินบ่
Знаю.
อืม แซ่บพี่น้อง อืม สม สมแซ่บ อืม อืม สมคักสมแน่พี่น้อง สมจนตาหวาน อืมเอาไปใส่ตำบักหุ่งซะบ่เนี่ยสมปานนี้ อืม อืม พี่น้องคะข้างหลังนี่ก็สิเป็นอั่นมอเตอร์ไซค์น้อยนะคะสกูตเตอร์เนาะค่ะ ตอนนั้นช่วงซัมเมอร์หรือว่าช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะพี่น้องคะหนูก็สิ ขับไปเนาะค่ะบ่ได้เปลืองน้ำมันเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็ได้ขับชมวิวชมหยังเนาะค่ะหนูก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะตอนนั้น
Мама,
หนูก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ
мама, смотри.
ครับผม จะได้สปาเลยนอนหน่อยด้วยลูก
Не хочу спать.
Почему не хочу спать ลูก
Потому что
ไปห่มผ้าแล้ว แต่ก็สปาดา ไปแล้วห่มผ้าเด้อห่มผ้า
Почему спать?
ห่มผ้าปากกาสิชาลเวแล้วปะตองสตาไวไปเบิ่งสมาธิ
Да?
อืมมาห่มผ้าได้อลูกเด้อ
Спать. Это камера, ой,
อืมอืม
когда да, смотри, да, это камера, папа, да, да?
ครับผมเอาห่มผ้าได้แล้วห่มผ้าสปาได้แล้วนอนได้แล้วลูกโนชีแล้ว
Не хочу спать.
เอานั่งลงนั่งลงห่มผ้าดีๆห่มผ้าดีๆอืม
Когда, да? Потом спать, хорошо?
อืม ครับ เอานั่งดีๆก่อนนั่งดีๆเอาทำท่าทำท่าหลับตาหลับตาเบิ่งก่อนหลับตาปากกาซีกัน หลับตาปากกาซีหลับตาไปหลับตา so cute หลับตาเอาหลับตามั้งหลับตา คนเก่งนะคนเก่ง คนเก่ง
Your love is all I ever need.
โอ้ หลับจ้า หนู นอนหลับ ฝันดีนะลู
No one else will
กเดี๋ยวคุณแม่ปิดไฟแล้ว
heart
เอาสิไปใส่อีกวะเนี่ยเอา วันนั้นพี่น้องจักว่าสิหลับบ่หลับเนาะ
And there's
สินอนซื่อๆใส่ แว่นตาติลูกมึงเนี่ย
no more fears left in me.
โอ้ยงาม so cute อ่ะ
I can see you light my way, and you're always near.
ผู้ใดอะ so cute กสิวาดะ
There's nowhere I
เอาซะละเฮ็ดทาน่ารักน่ารักกันนะซะครับผม
all I need is you.
โอ้ซะละเฮ็ดน่ารักน่ารักใส่เบิ่งเลย
I can make it
ใส่ให้ เบิ่งเลย เอาลุกขึ้นลุกขึ้นนั่งดีๆลุกขึ้นนั่งดีๆอืม
to me, so I
เอาหันหันให้เอ่อลุงป้าน้าอาเบิ่งให้แล้ว
come closer to you.
อ้วนอ้วน
Take me in your arms and hold with your love by my rest that I can see
โอ้ชู ชู ไป อาทิตย์นอนแล้วนะครับ
you lead me.
นอนหลับฝันดีนะครับอาทิตย์จะนอนกับคุณแม่นะครับนอนหลับฝันดีนะคะพี่น้องทุกคนค่ะ
Your love is all I ever need. Never knew this
อื มสวัสดี
love can make my
ไปแล้วค่ะพี่น้องคะนอนหลับฝันดีนะคะ